สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์แอนจะมาสุ่มเปิดไพ่นะคะสองกองนะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเลือกนะคะ ว่าคุณจะเลือกกองไหนถ้าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์น้อมรับคำทำนายด้วยนะคะ น้อมรับคำทำนายด้วยนะคะ อ่ะอันนี้กองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่ง อ่ะ กองที่สองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกองที่หนึ่งกันนะคะไพ่อยากบอกอะไร โอเคกองที่หนึ่งนะคะต้องบอกเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยโฟกัสในเรื่องของเงินนะคะตัวคุณเองโฟกัสในเรื่องของเงินนะคะแล้วก็คุณจะมีหุ้นส่วนนะคุณจะมีหุ้นส่วนนะคะถ้าคุณทำงานคุณจะเจอปัญหาเนาะแต่แน่นอนค่ะคุณจะได้เงินก้อนใหญ่แน่นอนนะคะคุณจะได้เงินเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะดังนั้นถ้าคุณโฟกัสในเรื่องของเงินเนี่ยคุณจะได้เงินนะคะ อ่ะมาดูไพ่กองที่สองกันนะจ๊ะไพ่กองที่สองบอกอะไร ไพ่กองที่สองเนี่ยคือบอกตัวคุณเองว่าตอนนี้นะคะคุณกำลัง ต่อสู้กับสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่นะคะแล้วก็ตัวคุณเองพยายามที่จะสู้เนาะแล้วก็ ในเรื่องของงานนะคะคุณจะมีงานเข้ามาหลากหลายเลยนะคะแล้วก็ความรักเนี่ย จะมีเพศตรงข้ามคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณอยู่นะคะดังนั้นตัวคุณเองไม่ต้องเครียดนะคะอาจารย์แนะนำนะคะถ้าสะดวกนะคะหรือว่าว่างๆอาจารย์แนะนำให้ไปปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ทุกอย่างจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ ถ้าใช่ถ้าชอบ ไพ่ใบนี้ชุดนี้เป็นของคุณน้อมรับคำทำนายกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณค่ะ